LannaAPIN Channel สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดทุกคลิปนะ สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่ในคลิปเปิดสุ่มนะวันนี้เราจะมาเปิดน้องมนุษย์อวกาศหรือว่า Molly นั่นเองนะคะอาจจะได้ยินเสียง หมานิดนึงนะคะเพราะว่าเราพาน้องหมามาแกะด้วยนิดนึงนะ นี่ Molly V3 เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนตัวที่อยากได้ก็คือน้องคนนี้ แล้วก็น้อง Care Bear สองตัวแล้วก็ นี่ตัวนี้เห็นไปเช็คราคาใน Shopee มาแพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเราไม่เป็นไรตัวไหนก็ได้ โอเคฝนตก <laughs> น่ะ มาแกะเลยดีกว่าค่ะ ชิบมือมันจะไม่โผล่เลยใช่ไหมอ่ะ
อันนี้เป็น เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดใช่ไหมคะ
ใหม่ล่าสุดค่ะโอ้ถุงสีสวยมากแล้วการน้องอยู่ไหนอ่ะอ๋อการน้องอยู่ฝั่งนี้ เรายังไม่รู้นะว่าเราได้ตัวไหนเพราะว่าน้องการน้องหันหลัง ถุงสีสวยมาก
ไหน
นี่ค่ะแล้วก็ข้างหลังด้วย สวยมากถุงเป็นสีแบบ เลิศชน ลายเส้น
ลายเซ็นใครคะ น่าจะเป็นคน
ที่ผลิตน้อง แต่เรามาดูกันดีกว่าเราจะได้เป็นส่องจากทางรู มองไม่เห็นค่ะเพราะว่าตอนนี้ฝนตก <laughs> ฝนอยู่ก่อนมานึง นี่นะเราก็ทำกันอยู่ไม่เห็นอะไรมาเปิดกันเลยดีกว่า น่ารักที่เหมือนกันเลยอ่ะ เมื่อกี้เราพูดว่าอยากได้ตัวไหนไปบ้างนะแค่แม่สองตัวแล้วก็น้องสแกลลี่แล้วก็ น้องสีชมพูม่วงๆนะคะ
<laughs>
น่ารักอ่ะ
ไหนดูสิคะเขาเรียกตัวอะไรคะเนี่ย
เก๋
ไหนดูใกล้ๆอ๋อ
ค่ะ หมุนหัวได้นะ
หมุนหัวได้
แต่อย่าหมุนเลยแต่อย่าหมุนเลย
ไหนคะมันเปิดหน้าเราเป็นยังไงคะ
เกด
อ๋อ
ข้างหลังมันเขียนด้วยนะ
เขียนว่าอะไรคะ โอ้
นี่แล้วก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นน้องปอมปอมนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะนี่น่ารักมากๆเลย พอปิดหน้ากากน้องก็จะหน้าแบบแต่พอมองไกลๆจาก คนอื่นก็คิดว่า น้องคือตัวตลกเหมือนกันนะเนี่ย มาน้องแบบ <laughs> โอ้โหถุงใหญ่มากค่ะ แก้ด้วนนะถุงใหญ่เกิน
เปิดหน้าให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะชิ
โอ้น่ารักดี
เพราะแต่ก็เป็นคนชอบ Space Molly แล้วไง มา ปึ๊บ ถือปืนลูก ถือปืนนะถือปืน แกะท่ามกลางฝนเลยนะคะ ชิบ ยิงเลยปังเดี๋ยวพาน้องไปอยู่กับพวกนะคะ จะเต็มยศเลย เต็มยศเลยเต็มยศเลยเต็มยศเลย เขาน่าจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะอาจจะมาทางบล็อกเลย <laughs> น่ารักมากทุกคนคือตัวต่อไปที่อยากได้นะถ้าเกิดซื้อก็น่าจะเป็น น้องหมีอ่อนโยนแล้วก็ น้องหมีทุกตัวที่จะอยากได้ทุกตัวเลยแล้วก็ secret ตัวไหนก็ได้ เราเห็น secret ตัวหนึ่งเป็นโคคาโคล่าอยากได้มาก ข้างหลังน้องการน้องก็จะเป็นแบบนี้นะ และถ้าเกิดใครชอบน้องคนนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กับใครนะบ๊ายบาย